ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาไต่อึ่งฝนตก ฝนตกพอไปปล่อยนี่ละ แต่ว่าก็พออึ่งออกดีๆนี่ละมื้อนี้ ปี ปีแรกปีแรกของปีนี้แหละครั้งแรกของปีนี้ที่ฝนตก มาเบิ่ง หาอึ่งมันก็บ่แม่นอึ่งอย่างอื่นอึ่งแห้ง อึ่งออกอึ่งแห้งออก เอาไปเบิ่งกันเฮา สิได้บ่ ใช่ล่ะ โอ้ย ตาเหลี่ยมมีแม่แม่มีแถวนี้ไปทางใดเบิดอะ ตายโอ้ย ใช่ล่ะ หึ ตาอึ้งไหม เอาข่อยแยงมาเมื่อกี้เนี่ยเหลี่ยมไม่แม่อยู่เนี่ย แล้วไม่ค่อยตาถั่วก็ ที่ออกว่าอึ้งมือ มาหาเบิ่งฝนก็บ่หลายดอก อึ้งก็ อึ้งก็สิเป็นพวกอึ้งยางน่ะอึ้งเผาคือที่บ่ออกดอก ได้บ่ได้อึ้งหยัง ฮะ เออ ไปที่เขียดโม่แล้วพี่น้องเอ้ยบัด เขียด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  เออ เอาหลุดมือข่อยไปซ้ำ ไป ไปมึงไป เอามาแค่แท้ เออว่าได้อย่างไรพี่น้องเอ้ยบอด ปล่อยว่าแล้ว ปล่อยยังมาตาบักไงได้เมื่อกี้นี่ ยินเพ่ๆอยู่อึ้งเนาะตาอึ้งคักละ เอาไป เอา ได้หรือบ่ได้ไปเบิ่งกันมือนี่ เจ้านี่ละอึ้ง อึ้งกับเขียดโมก ฝนมันบ่แห้ง อึ้งไงบ่ออก มันปล่อยแต่ลูกมันออกมา อึ้งไงมันยังกีฬามันต้องออกมาถ้าฝนแห้งมันต้องออกมาวางไข่ นี่เดี๋ยวโอ้ยตายค่อย มีตายแต่อึ้งหน่อย ตัวท้อนี่ก้อยท้อโป้มือนี่ อึ้งไง กำลังออกจากขี้ไทย ขนาดยึดตีนผูด้วย มึง ไฟใหม่ มึงไฟใหม่ปูดู ตีนหูเลย นี่ไฟไหม้ภูลงมาฮอดนี่แหละ ตัดลำมันไว้เนี่ย ไฟใหม่เบิดไอแหลดมันพันมันนะ บ่ได้หยังเลย เออแต่เล็ดต้นเขาเจ้าแต่ว่า มันมันข่อยหรอกว่ามันผู้อื่น มาไต่ บ่ได้อึ้ง นี่ตัวน้อยออกตัวใหญ่บ่ออก ตัวน้อยก็ ตัวใหญ่ ถ้าน้ำบ่ไหลลีนบ่ออกดอก เบิ่งแล้วนะโอ้ยตายตายตาย คือบ่มีอึ่งเนาะมันเป็นตัวไหนอึ่งนี่ บ่ ฝนบ่ตกฝนพร้อมกาเนี่ย มันก็ว่าสิมาเอาอึ่งแห้ง อึ่งใหญ่มันบ่ออกแกเนี่ย ปล่อยแต่ลูกมันออก แม่น คำเป็นอึ่งใหญ่นี่ ถ้าถ้าน้ำไหลเนี่ยอึ่งใหญ่ต้องออกเลย อันนี้มุยน้ำมันมีแต่ลูกมันออกซื่อ อึ่งใหญ่บ่ออกน้ำบ่มีก็พอตกพอดินซุ่มนี่เนาะ นี่แหละครั้งแรกของปีนี้ที่ฝนตกอะ ตกก็ตกเพราะดินซุ่มนี่ โอ้ย เท่าใดก็เท่านั้นละพอได้ปุ่นได้แก้ว อืม กินปีละเที่ยของแสลงมันก็เซ็กซี่ละ อืม เดี๋ยวมึงตัวอึ้งด้วยพี่เนี่ย เนี่ย โอ้ยบ่เอาเด้เอาไปหนี ตัวน้อยพูดไปเอาถมไป พอสิกินบ่พอก็บ่พอคำ แต่เลยต้นเจ้าของแท้วะ เห็ดตัวอื่นเลยตัว เขียดอีโมงยังไงก่อนเนาะ โอ้ยเนาะ เขียดยังไงก่อนเลย ปีกายนี่มาเอาอยู่นี่ ย่างรถไปรถมาผู้เดียวได้อึ้งเป็นสองโลสามโลได้อยู่นี่ ผู้เดียว ไปไปเรามาอยู่นี่ ได้ป่ะพากันได้ป่ะเนี่ย ไปอันเจริญได้ป่ะ บ่บ่อันนั้นขึ้นภูก็ว่าบ่มีได้ขี่โม่สามตัวต้น เบิด บ่ได้ดอกบ่มี ตัวแม่นบ่ออกปล่อยลูกมันออกมาก่อนนะเพราะว่าตัวแม่มันต้องออกออกมามันต้องวางไข่เลย อืม พูดเสียงกบก็ห้องห้องแม่มันอยู่ในหูพุ่น ฝนบ่ซ้ำ <laughs> เขาเอิ้นกบหู <laughs> กบหูนะ โอ้ยกบหูนะ ไปได้พระเจริญ เป็นไง โอ้บ่ลื่นกันดอกเขา <laughs> เกิดสั่นว่า อันนี้ได้ปุ่นนี่เจ้าได้เจ้าได้แก้วของได้ปุ่นเนาะ <laughs> โอ้ย บ่อึ้งอึ้งอันอัน สังเกตเบิ่งแล้วนะฝนมันบ่แห้งอึ้งไงมันบ่ออก ปล่อยแต่ลูกมันออกมา
มันขึ้นบ่ทันฮอดยังไงน่ะ
อืม
นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ก็มาเอาอยู่แถวนี้ล่ะ
โอ้ยปกตินี่ปีไก่เอาอยู่นี่เป็นสองโลสามโลตัวผู้เดียวย่างลงไปลงมาอยู่นี่คือเจ้าก็เห็นตัวปีไก่เนี่ย
อยู่นี่บ่ทันได้ขึ้นมาอึ้งไงมีแต่อึ้งน้อย มีแต่ลูกแก้วนี่
โอ้ยตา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 ย
โอ้ย คันสมมุติว่ามาจับผู้เดียวสามคนนี่ ได้บ่หน่อยได้มารวมกันต้นจันทร์กับต้นต้นนั้น
<laughs> ใส่
เด้อ
โอ้ยนี่เพิ่นมาก่อนข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ได้
โอ้ยเดี๋ยวมาเลย
บ่ลื่นกันอยู่
เก่งเด้อนั่น
จ้า
ยังเก่งอยู่เด้อ มายางอยู่ซื่อเด้อ
โอ้ย ไปหาอาบน้ำนอน <laughs> บ่คือ มันอึ้งบ่ออกคันมันอึ้งออกแล้วโอ้ยบ่ต้องมาหาไกลดอก หากินอยู่แถวนาก็เอาบ่ไหว หอบอยากมาไกลแล้ว โอ้ยเปิดว่ามันเฉียดโม่เนาะ อึ้งน้อย อุ้ย ไป ไปไปไป อึ้งยางน้อย ตายวะ ตาอึ้งมั้งอุ้ยตา เริ่มสิบ่สมประกอบแล้วตาเนี่ย ไป ไปไปเบิ่งกันมันสิได้หลายเลยหน่อยรอถ้าเบิ่ง ตอนสิกลับบ้านพุ่นละ ที่มันตาย อู้ตาเลยเริ่มสิถั่วแล้ว เห็นตาน้ำข้างว่ามันตาเขียดตากบตาอึ้งเลย โอ้ย ไปเท่านี้เหรอ ก็พอได้ต้มอยู่ดอก อึ่งก็ได้ อึ่งก็มีแต่อึ่งยาง เออ หัวหน้าทีม อุ๊ยของที่พอตกล่างเสียเลยลูกพี่ <laughs> โอ้ย
นี่มันขี้เกียจ
โอ้ยตาย
มันลูกหายไปละ
เอาละพี่น้องเอ้ยเมียบ้านท่านละมันได้ซ้ำนี่ละ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี่ละ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้า เดี๋ยวหาฝนตกแห้งนี่ ใต้กบให้เบิ้งลงมา เบิ้งกบพุ่นละมันฝนมาแห้งเลย บ่แห้งเลย ฝนนี่น้ำ ฝนฝนก็ฝนก็เพิ่งตกเนาะปีนี้เนาะ นี่ครั้งแรกที่ได้ออกหาจับอึ่งจับเขียด แล้วก็มีแต่จับเขียดหน่อยน้ำให้น้ำน้ำหนอง อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ครับผม